ทักทายพี่น้องวันพระนี้ ด้วยท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่อดนารโท วัดเวฬุวนาราม บ้านคำสมิง อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงิน สร้างเพียง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตนเท่านั้น ตนนี้หมายเลข ห้าสิบหก มาคู่กับลูกอมไม้พยุง หรือลูกอมพยุงฐานะ สร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกเท่านั้น ลูกนี้หมายเลขหก หลวงปู่อดนารโท เป็นศิษย์สายสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักนะครับ และท้าวเวสนี้เป็นทีมงานพระเครื่องสายบุญของพี่เดชาสุภฤทธิ์เข้ามาจัดสร้าง สวยมากครับ ขนาดกว้าง สอง เซน ความสูง สี่จุดสอง เซนติเมตร ขนาดกำลังพอดี สนใจสอบถามได้นะครับ